สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมรองประธานกฐินสำริดเด็กดีวีสตาร์นะครับ วันนี้ประธานกฐินสำริดนะครับ ไปรอเราอยู่ที่สวนสนุกนะครับเครื่องเล่นข้างๆนี้แล้วนะครับ เราก็เลยว่า เดี๋ยววันนี้เราก็ถือโอกาสที่จะขึ้นไปบอกกับผู้จัดการด้านบนนะครับ ว่าวันที่ สิบเอ็ด นี่ประธานกฐินมาแล้วนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบอกข้างบนนะครับ เกี่ยวกับเอ่อการที่อันนี้นี่นี่ประธานกฐินมาแล้วนะครับอ่า
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ มาตอนไหนเนี่ย
เพิ่งมาเมื่อกี้
อ๋อ พอดีว่าเรานะคะ
ห่วงกินครับห่วงกิน
ซื้ออันนี้มาค่ะ อร่อยมาก อ๋อ เราจะมาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบอกกับผู้จัดการด้านบนนะครับ ไปบอก
อ๋อแล้วแล้วตรงนั้นล่ะคะจะไปไหม
จะไปตอนเย็นๆ
อ๋อ ไอ้ตรงนั้นก็คือจะเป็นสวนสนุกค่ะ
อ่า
ซึ่งที่สวนสนุกนะคะ คือมันเป็นสวนสนุกแห่งความหวาดเสียวแล้วก็น่ากลัวค่ะ เนาะ เพราะว่าส่วนตัวนี้ก็ไม่ค่อยชอบความหวาดเสียวค่ะ นะคะ
เก็บก่อนไหมครับ
แต่ตอนนี้ค่ะ คนก็ยังไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่ามันเย็นอยู่ค่ะ เราก็เลยหาอะไรกินก่อนเนาะเกี่ยวไหมเนี่ย โอเคถามแค่นี้เหรอ
ครับยังไงนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ว่าการขออนุญาตของเราให้ผ่านไปด้วยดีนะครับ ว่าเราจะได้ทำกิจกรรมดีๆหรือเปล่านะครับ ก็บอกเป็นขอขอกำลังใจจากทุกท่านด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวตอนนี้นะครับ ตากล้อง
ก็กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะคะก็เหลือเราสอง
ครับ พ่อพ่อพ่อแม่เขาเป็นห่วงครับ พ่อแม่เขาเป็นห่วงพ่อแม่เขารัก
ไม่ค่ะพอดีบ้านไกลบอกให้ย้ายบ้านมาใกล้ๆก็ไม่ย้ายนะคะ
อยากมาอยู่บ้านเดียวกับประธานอะ
เอ
พ่อแม่เขารักนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้นะครับเป็นเป็นกำลังใจกันข้างในนะครับสำหรับตรงนี้
อ
เดี๋ยวเราจะไปเจอกันตอนเย็นตรงนู้นนะครับ ก็สำหรับช่วงนี้ก็คงต้องลาไปแค่นี้ก่อน
สวัสดีค่ะ
ไม่อาจหลุดพ้น